สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในหัวข้อที่ว่า คู่มือการค้นหาตัวเองนะคะสำหรับคนที่มีความฝันแต่ไม่มั่นใจนะคะทำไมน้องถึงยกหัวข้อนี้มาก็คือว่าน้องเชื่อว่าทุกคนนะมีความฝันนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่คนเราเนี่ยมันเลือกไม่ได้ก็คือชีวิตคนเราที่เกิดมาเนี่ยมันเลือกไม่ได้เนาะว่าเราจะรวยหรือจนนะคะ ต้นทุนชีวิตของคนเราเนี่ยมีไม่เท่ากันแน่นอนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่น้องเชื่อว่ามันมีเหมือนกันก็คือหนึ่งสมองและสองมือนะคะสองสิ่งนี้นะคะ เรามีเหมือนกันแน่ๆนะคะหนึ่งความคิดหนึ่งไอเดียนะคะหนึ่งความสามารถนะคะสำหรับคนเราเนี่ยน้องเชื่อว่ามีเหมือนกันหมดทุกคนนะคะ บางคนนะคะมีเรื่องในการอ่านเนาะความสามารถในการอ่าน บางคนในการเขียนในการวาดรูปในการร้องเพลงนะคะ ในการพูดนะคะทำไมน้องถึงบอกว่าวิธีการค้นหาตัวเองสำหรับคนที่มันไม่มั่นใจนะคะทำยังไงเอ่ยนะคะหนึ่งเลยค่ะ ตั้งเป้าหมายในชีวิตไปเลยนะคะ ตั้งไว้เลย เราต้องกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตเราไว้เลยว่า เราต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ภายในหนึ่งปีนะคะ เราต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ภายในสามเดือนนะคะ แล้วทีนี้เราเดินตามเลยค่ะ เดินตามความฝันนั้นไปเลยนะคะ เดินตามมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามแต่ คุณต้องพยายามไปให้ถึงนะคะ ไปให้ได้ ไม่ว่าคุณจะล้มลุกคลุกคลาน อาจจะเจอปัญหาบ้างนะคะ น้องไม่เชื่อว่าชีวิตทุกคนเนี่ยเกิดมาแล้วเรียบง่ายนะ ชีวิตทุกคนเนี่ยผ่านเรื่องร้ายๆ เรื่องที่ดีมาเหมือนกันหมดนะคะ ผ่านเรื่องที่แย่ แล้วก็ผ่านเรื่องที่ดีมาเหมือนกันทุกคนนะคะ แต่คนที่จะไปถึงจุดหมายได้นั่นก็คือคนที่เอาชนะใจตัวเองนะคะ คนที่เอาชนะใจตัวเองแค่นั้นนะคะ ถึงจะไปถึงจุดๆนั้นได้นะคะ หนึ่ง ถ้าเรารักนะคะ ในการค้นหาตัวเราเนี่ย หนึ่ง เราต้องค้นหาตัวเราเองก่อนเลยว่า เราน่ะรักแบบไหน รักอาชีพอะไรนะคะ รักในการพูดไหม รักในการเขียนไหมนะคะ ค้นหาตัวตนของเราก่อนเลยนะคะ ถ้าเราค้นหาตัวตนเราสำเร็จแล้วนะคะ ลงมือทำเลยนะคะ ลงมือทำทันทีเลย ในการลงมือทำเนี่ย มันจะมีอยู่สามสิ่งนะคะ ก็คือเวลานะคะ เวลาเนี่ยต้องมาก่อนนะคะ แล้วสองก็คือคำพูด คำพูดเราเนี่ยต้องซื่อสัตย์นะคะ ต้องซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับตัวเราก่อนนะคะ อะไรก็ตามแต่เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเราก่อน ถ้าเราพูดแล้วเราต้องทำให้ได้นะคะ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือ ให้รู้จักนะคะ ให้รู้จักคำว่าแบ่งปัน ความมีน้ำใจนะคะ ถ้าวันหนึ่งถ้าเราเกิดประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ อย่าลืมตัวเองเป็นอันขาดว่าเราเป็นใคร เรามาจากไหนนะคะ แล้วการที่ว่าเราจะไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ย เราค้นหาตัวเราเนี่ย เราไม่ต้องอายนะคะ เรามีความสามารถอะไรเนี่ย เรานำมันออกมาใช้เลย ถ้าคุณรักในเสียงเพลงเนี่ย คุณก็ร้องเพลงมันออกมาเลยนะคะ ไม่ว่าเสียงคุณจะเหมือนไก่ขัน หรือว่าจะเหมือนเสียง อะไรก็ตามแต่นะคะ เราร้องมันออกมาเลย แล้วเราค่อยพัฒนามันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ถ้าเรารักในการทำอาหารนะคะ ถ้าเราทำไม่เก่งนะคะ ขอแนะนำเลยว่า ตอนนี้นะโลกโซเชียลมันมาแรงนะคะ มันมีอะไรหลายๆ สิ่งหลายๆอย่างให้เราสามารถค้นหาดูได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินสักบาทหนึ่งนะคะ search ดูใน YouTube ก็ได้นะคะ search ดูในเพจก็ได้นะคะ Google เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทุกวันนี้นะนะนะคะ นี่เป็นหัวข้อหนึ่งที่น้องขอยกมานะคะ วิธีการค้นหาตัวเองนะคะสำหรับคนที่ไม่มั่นใจนะคะ สำหรับคนที่มีความฝันแต่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ใครที่มีความฝันนะ น้องเชื่อเลยว่า พุ่งมันไปได้เลยนะคะ วิ่งชนไปเลยก็ได้นะคะ เหมือนน้องเนี่ย น้องมีความฝันนะคะ น้องเข้ามาเรียนคอร์สนี้ น้องก็มีความฝันนะคะ อยากจะเป็นคนคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะมีความรู้ดีๆนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ พี่ๆนะคะ ทุกคนนะคะ ที่เขาแบบว่ารักในการพูด หรือไม่ก็รักในการเขียนนะคะ เหมือนเรานะคะ ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ น้องเชื่อว่ามันเอามาได้ไม่ยากแน่นอนค่ะ